สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Day Let's Speak English Dialogue วลคำ เสียงธรรมนำชีวิต Amazing Math ผู้บริหารพนักเรียน วิทยาศาสตร์น่ารู้ ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจควรรู้ ด้วยคำว่า เนืองนิด อ่านว่า เนืองนิด หมายถึงเสมอเสมอ ตัวอย่าง ถึงแม้เขาจะไปเรียนต่างประเทศ แต่เขาก็ยังคอยส่งข่าวถึงครอบครัวและแฟนของเขาอยู่เนืองนิด ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ คำว่า เนืองนิด อ่านว่า เนืองนิด หมายถึงเสมอเสมอ ตัวอย่าง ถึงแม้เขาจะไปเรียนต่างประเทศ แต่เขาก็ยังคอยส่งข่าวถึงครอบครัวและแฟนของเขาอยู่ ขออภัยค่ะ ครอบครัวและแฟนของเขาอยู่เนืองนิด ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Hello, today is the thirtieth of August twenty twenty-two. Our English for today is hang out. Reading, hang out. Spell H A N G O U T. Meaning, ออกไปเที่ยว Example, let's hang out tonight. คืนนี้พวกเราไปเที่ยวกันเถอะ Again, our English for today is hang out. Reading, hang out. Spell H A N G O U N T. Meaning ออกไปเที่ยว Example, let's hang out tonight. คืนนี้พวกเราไปเที่ยวกันเถอะ Goodbye.
Hello everyone. My name is Tanisha Shompu. My big name is Shompu. I'm studying in grade one at Anuban Phitsanulok School. See you later. Bye bye.
Good morning, everybody. My name is Mimi. Our Tagalog word for today is tuldok. Reading tuldok. In English, period. We will use period in a sentence. Always put a period at the end of a sentence. Again, our Tagalog word for today is tuldok. Reading tuldok. In English, period. We will use period in a sentence. Always put a period at the end of a sentence. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิต เพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวัน คือ สีลังอาภะระนัง เสฏฐัง หมายถึง เป็นอาภรณ์อันประเสริฐ ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ คำว่า สีลังอาภะระนัง เสฏฐัง หมายถึง ศีลเป็นอาภรณ์อันประเสริฐ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคนด้วยนะคะ สวัสดี
ว้าว
สายลับที่เท่จังเลยอ่ะเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ลอบเข้าฐานทัพไวรัสอย่างเงียบเชียบ ปลอมตัวอย่างแนบเนียนไม่มีใครจับได้ ดื่มเครื่องดื่มอย่างแนบเนียน ยิงปืนอย่างเมามัน บูมือเปล่าก็ไม่แพ้ใครยึบฮึบยึบฮึบ โอ้ยแหมอินไปหน่อย ว้าวเท่สุดยอดไปเลยต้องลองดูบ้างแล้ว ใช่แล้ว แบบนี้ต้องไปที่สูงสูงสิ
ลิปดาหยุดก่อน
โอ้ยโพล่าทำอะไรอะมันอันตรายนะ
ลิปดาต่างหากที่ทำเรื่องอันตรายเดี๋ยวก็ตกลงมาขาแข้งหักหรอก
ไม่ต้องห่วงหรอกนะยอดสายลับลิปดาสักอย่างนี่ลิปดามีร่มชูชีพด้วยไง
ร่มชูชีพอะไรกันเล่านั่นมันผ้าห่มไม่ใช่เหรอรีบหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวโพล่าจะรีบไปเรียกคุณน้าเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยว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 ก่อนโพล่า เฮ้ยโพล่าขี้โกงอะ
ขี้โกงอะไรกันเล่าลิปดานั่นแหละที่เล่นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้หรือว่ากระโดดมาจากที่สูงแบบนั้นมันอันตรายขนาดไหนอะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะลิปดามีร่มชูชีพด้วยสักอย่างหนึ่ง
มันเหมือนกันซะที่ไหนอะ
อ้าวแล้วมันแตกต่างกันตรงไหนล่ะ
เออเออก็ตรง
เห็นมะโพล่าก็ไม่รู้สักหน่อยอะ
งงั้นไปถามคุณพ่อกัน
ลิปดารู้ไหมว่าทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะมันอันตรายมากถ้าลิปดาเกิดบาดเจ็บขึ้นมาไม่ใช่ลิปดาคนเดียวนะที่จะเดือดร้อนเสียใจอ่ะ
แต่ลิปดามีร่มชูชีพแล้วนะคะ
นี่คงเลียนแบบมาจากทีวีละสิรู้ไหมการกระโดดร่มไม่ได้ง่ายๆเหมือนกับที่เห็นในทีวีหรอกนะ
ฮะยังไงเหรอคะ
เวลากระโดดร่มชูชีพน่ะไม่ใช่ว่ากางร่มปุ๊บก็ทำให้เราลอยช้าลงปั๊บนะแต่มีทั้งเวลาและขั้นตอนหลายอย่างเลยถึงจะทำให้กระโดดร่มชูชีพได้อย่างปลอดภัย
อ้าวเหรอครับ
อะไรกันล่ะลิปดาก็ไม่รู้นี่นา
แต่อย่างน้อยโพล่าก็รู้แล้วกันว่าอะไรอันตรายไม่อันตรายนะ
ลิปดากับโพล่ารู้ไหมว่าอากาศน่ะมีมวลอยู่
รู้ค่ะ
และเพราะว่าอากาศมีมวลเวลามีวัตถุตกลงในอากาศอากาศก็จะมีแรงต้านทานวัตถุทำให้ความเร็วของวัตถุที่ตกลงในอากาศลดลงได้ ซึ่งเราจะเรียกว่าแรงต้านของอากาศ
แต่เวลาลิปดาเห็นของหล่นในอากาศก็ไม่เห็นจะช้าลงเลยนะคะ
ก็เป็นเพราะว่าอากาศมีมวลน้อยมากทำให้แรงต้านมีน้อยไปด้วยยังไงล่ะเราจะเห็นว่าเวลาเขากระโดดร่มกันจะต้องกระโดดจากที่สูงมากๆเพื่อให้แรงต้านของอากาศช่วยความเร็วในการตกลงมาจนถึงความเร็วที่ปลอดภัยแล้วร่มชูชีพก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มพื้นที่ทำให้เพิ่มแรงฉุดและแรงต้านของอากาศให้มากขึ้นทำให้ความเร็วในการตกลงมาลดลงมากขึ้นยังไงล่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
ดังนั้นการที่ลิปดาจะกระโดดลงจากหลังคาบ้านน่ะต่อให้ใช้ร่มชูชีพจริงๆก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะมีแต่จะเจ็บตัวเปล่าๆ
ค่ะ
จำไว้นะลิปดา ต่อไปอย่าเล่นอะไรแผลงๆแบบนี้อีก
นี่ อย่ามาทับถมกันนะโพล่า น่าเสียดายจังเลยอ่ะ ลิปดาอยากจะลองกระโดดร่มชูชีพดูสักครั้งหนึ่งจังเลย
แน่ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ถ้าเอาแบบถูกๆ แล้วก็ไม่เสี่ยงเจ็บตัวก็พอทำได้นะ
ทำได้ด้วยเหรอคะ ทำยังไงคะคุณลุง
ก็ทำร่มชูชีพจำลองกันยังไงล่ะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆ แค่ถุงพลาสติกใช้แล้ว แล้วก็เชือก แล้วก็ตุ๊กตา เริ่มจากเอาถุงพลาสติกมาตัดเป็นรูปวงกลมหรือสี่เหลี่ยม เอาเชือกมาติดที่มุมของถุงพลาสติก แล้วเอาเชือกมาติดที่ตุ๊กตา แค่นี้ก็เรียบร้อย
ว้า
ว้าว
ว ดีไอวาย
ดี ไอวายง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดีย ว
สวัสดีค่ะ เรียนผู้อำนวยการโรงเรียน Anuban Phitsanulok สวัสดีคณะครูและนักเรียนทุกคน วันนี้ทางศูนย์อาเซียนศึกษาขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้รับรางวัล เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันระบายภาพ ระบายสีจากภาพ ในระดับชั้นอนุบาลจากกิจกรรมหนูน้อยเรียนรู้อาเซียน ซึ่งได้มีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทางศูนย์อาเซียนศึกษา โรงเรียน Anuban Phitsanulok ขอเรียนเชิญท่านผอ.สุขสันต์จิตอ่อนน้อม ผู้อำนวยการโรงเรียน Anuban Phitsanulok มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลและเป็นตัวแทนรับเกียรติบัตรของแต่ละห้องดังนี้ ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สองจุดหนึ่ง เด็กหญิงณฐาสิริสาร ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สองจุดสอง เด็กชายจิรกรบุญด้วง ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สองจุดสาม เด็กหญิงปุญญดา ปุญชยา หวานมีหอม ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สองจุดสี่ เด็กหญิงนิชาภา พรหมพุก ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สองจุดห้า เด็กหญิงการมณีศรีสวัสดิ์ ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สองจุดหก เด็กหญิงธัญลักษณ์ปานทอง ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สามจุดหนึ่ง เด็กหญิงอรสาพรหมพลอย ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สามจุดสอง เด็กหญิงพัทลิน เตือนด้วง ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สามจุดสาม เด็กหญิงกัญญรัตน์กิ่นแก้ว ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สามจุดสี่ เด็กชายเศรษฐวิสิทธิ์ชูจิต ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สามจุดห้า เด็กหญิงปรินดาเตียนพลกรัง และตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล สามจุดหก เด็กหญิงปณิสราเสือแหวว ค่ะ ทางศูนย์อาเซียนขอขอบคุณท่านผอ.สุขสันต์จิตอ่อนน้อมผู้อำนวยการโรงเรียน Anuban Phitsanulok ที่ได้มาเป็นเกียรติมอบเกียรติบัตรให้ให้นักเรียนวันนี้ ทางศูนย์อาเซียนขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วพบกันใหม่ในคราวต่อไปค่ะ
เรียนท่านผู้บริหาร คณะครูโรงเรียน Anuban Phitsanulok ทุกท่านค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน สำหรับในวันนี้จะมีการมอบทุนการศึกษา แก่นักเรียนของโรงเรียน Anuban Phitsanulok ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้มีจิตศรัทธาที่เห็นความสำคัญของการศึกษา ได้แจ้งความประสงค์จะมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน โรงเรียน Anuban Phitsanulok นั่นคือคุณครูจิราพรเผือกพ่วง เพื่ออุทิศอุทิศแด่คุณแม่คำฝอยบางประยุง ซึ่งได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในครั้งนี้จำนวน ห้าพัน บาท และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายสุขสันต์จิตอ่อนน้อม ผู้อำนวยการโรงเรียน Anuban Phitsanulok เป็นผู้แทนรับมอบทุนการศึกษาจากคุณครูจิราพรเผือกพ่วงขอเรียนเชิญค่ะค่ะ และในลำดับต่อไปจะเป็นการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกตามลำดับดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงณัฐนิชาจำปาเทศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกจุดห้า สอง เด็กชายกันจันดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกจุดสาม สาม เด็กชายทรงวสินทร์คำสั่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าจุดสาม สี่ เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ปานเขียว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่จุดสี่ ห้า เด็กหญิงพัชรีเทศทอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามจุดห้า หก เด็กหญิงนาฏนภัสอินแสง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามจุดสาม เจ็ด เด็กหญิงจุนจุธาจินดามณีโปแก้วชูประยูร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สองจุดหก แปด เด็กชายสุพนัทช่วยหลำ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งจุดสี่ เก้า เด็กหญิงปัญญวี กลิ่นเกษร นักเรียนชั้นอนุบาล สามจุดสอง และเด็กหญิงณัฐนิชาฉิมบุญ นักเรียนชั้นอนุบาล สองจุดหก สำหรับงานทุนการศึกษาขอขอบพระคุณคุณครูจิราพรเผือกพ่วง และท่านผู้อำนวยการสุขสันต์จิตอ่อนน้อมเป็นอย่างสูงค่ะ